สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ช่องยายซิ้มพาแซ่บมาอีกแล้วจ้า วันนี้มากับมะนาว มะนาวสดๆจากสวนจ้า
เก็บมะนาวมาจากสวนเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย งามแน่บ่งามแน่ก็บ่เป็นหยังดอกมื้อนี้เราสิเอามาเก็บ หาวิธีเก็บเนาะ
มามามาเลือกมะนาวด้วยกัน มาดูมะนาวด้วยกัน มาเบิ่งนำกันพี่น้องผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบางมาเช็ดก่อน
ทำความสะอาดก่อนเนาะ อันนี้ก็เช็ดผิวมันก่อน บางทีมันก็มีฝุ่นมีเชื้อรา แต่ว่าบักนาวเราเก็บมาจากสวนนี่ก็บ่ได้ฉีดยาอิหยังดอก แต่ว่าเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดซะก่อน ก่อนที่เราสิเก็บ
เยอะไหม
มื้อนี้ก็สิเอาบักนาวมาสู่พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งกันเด้อ บักนาวที่เก็บมาจากสวน เก็บมาพร้อมบักพริก บักพริกคลิปที่แล้วนั่นล่ะ แต่ก็แยกออกมาทำคลิปต่างหาก ที่แรกก็ว่าสิเอารวมเป็นคลิปเดียวกัน ก็ย้านมันยาวโพดก็เลยแยกคลิปดีกว่า จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็เป็นคลิปที่สองของยายซิ้มพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังบ่เป็นงานปานใด เอ่อ ในการถ่ายคลิปตัดคลิปเองเนาะ อาจจะบ่ถูกใจผู้ชม ก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายซิ้มก็อยากเก็บไว้ อยาก อยากเฮ็ดเก็บเป็นบันทึกไว้เป็นความทรงจำว่า เออ ครั้งหนึ่งมื้อหนึ่งเราก็เคยเฮ็ด เฮ็ดคลิปนำเขาเป็นอยู่น้อ ถึงคลิปเราสิบ่โดดเด่นแต่ว่าอิหยังก็ที่เราสามารถเฮ็ดได้ เราก็ภูมิใจนำเขาอยู่เด้อ แม่นบ่เจ้าว่า แต่ว่าบักนาวมื้อนี้มันบ่ค่อยงามเนาะ ผิวอาจจะบ่ค่อยสวยปานใด แต่ว่าก็คุณค่าของมันก็บ่แตกต่างกันดอก ลูกจะสวย ผิวจะสวยหรือจะบ่สวยเนาะ แต่ว่ารสชาติมันข้างใน คุณสมบัติข้างในมันก็สุดยอดคือกันเนาะ โบราณเพิ่นว่า กลมเหมือนลูกมะนาว หรือกลิ้งเป็นลูกมะนาว เพิ่นว่าเนาะ คำเปรียบเปรยดอกว่า มื้อนี้สิมาเว้าถึงประโยชน์ของบักนาวกันจักหน่อย ประโยชน์จากน้ำบักนาวเนาะ เพิ่นว่าน้ำบักนาวนี่ เวลาตื่นเช้ามาให้เราผสมน้ำอุ่นกินตอนเช้านี่ มันสิช่วยให้ขับถ่าย ขับของเสียออกจากร่างกายนะ เฮ็ดให้ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่า อันนี้เราพูดถึงว่าข้อดีเนาะ เอาข้อดีของมันก่อน บางคนเขาก็ว่าเอามะนาวผสมน้ำผึ้งนี่สิช่วยลดอาการเจ็บคอ เพราะว่ามันน้ำผึ้งนั่นมันสิเป็นยาเดะ พอน้ำผึ้งกับบักนาวมันมาเจอกันนี่นะ พอเอามาผสมกันนี่ มันก็สิกลายเป็นของดีต่อของดีมาเจอกันนะ พอเราดื่มลงไปนะ มันก็สิฆ่าเชื้อ ลดการอักเสบ อาการที่เราเจ็บคอหรือเราไอมีเสมหะจั่งซี้ บางคนก็ว่าแก้ปวดหัวได้ บางคนก็เป็นหวัดจั่งซี้ เวลาเรากินบักนาวใส่กันกับน้ำร้อนน้ำอุ่นจั่งซี้ มันสิดีขึ้น อาการมันสิดีขึ้น เพราะว่ามะนาวนี่มันมี อั่น วิตามินซีอยู่ในโตมัน มันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น กินแล้วหายขาด ไอ้เรื่องแค่ว่าไอเจ็บคอหมู่นี้ชัวร์แน่นอน รับประกัน อ้าว เดี๋ยวเราสิไปหากระดาษมาห่อเดะบัดนี้ พอดีมันสิเบิดแล้ว เก็บมาเที่ยวนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ ปกติก็เก็บมาหลายอยู่ แต่ว่าเราก็แบ่งผู้อื่นนำเนาะ แบ่งเพื่อนบ้านแหน่ เราก็เหลือไว้ เก็บไว้กินพอสัก อย่าให้มันเกินเดือนหนึ่งนะ เรากิน ถ้ามันเกินเดือนหนึ่งมันก็สิโดนโพดเนาะ เอากระดาษมาเราก็สิห่อเพื่อที่ว่าเราสิเก็บไว้ให้กินสักเดือนหนึ่งนี่ บักนาวประมาณนี้นะ ก็สิไปเก็บจากสวนมาก็เดือนหนึ่งพอดี ถ้าเราเก็บโดนกว่านั้นก็อาจสิบ่เป็นประโยชน์อะนะ ถ้ามันอยู่ในตู้เย็นนานเกินไปเนาะ อ่ะ เราก็สิเอากระดาษมาห่อ กระดาษแผ่นหนึ่งเราก็ฉีก ฉีกครึ่งแบ่งเป็นสอง แล้วก็ห่อใส่กล่อง เราก็กะเอา พันพันพันไป อืม แล้วก็พับ เพื่อว่าเราบ่ให้ความเย็นมันไปโดนผิวมะนาว อืม ห่อง่ายๆบ่ต้อง บ่ต้องห่อให้มันยุ่งยากอิหยังดอก ห่อห่อพับเก็บแค่ว่า เออ เราบ่ให้ความเย็นมันเข้าไปถึงผิวมะนาว แค่นั้นล่ะ อืม นะ หาลูกเขียวๆห่อซะก่อนเนาะ ลูกเหลืองๆเอาไว้ทีหลัง เอ่อ เมื่อกี้เราก็เว้ากันไปเรื่องประโยชน์ของน้ำมะนาวเนาะ บัดนี้เราก็สิมาเว้าเรื่อง คุณและโทษ เพราะว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าเราใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าเราใช้เกินประมาณมันก็เกิดโทษได้ ของดีดีแค่ใดก็ตาม ถ้าเราใช้บ่เป็นหรือว่าเรากินเกินพอดีนี่ มันก็สิเฮ็ดให้เกิดโทษได้คือกัน มันให้คุณมันก็ให้โทษได้คือกันนะ บ่ว่าแต่สิ่งใดก็ตาม ต้องอยู่ในความพอดี ว่าหั้นเราเว้ากันเรื่องว่า เออ ประโยชน์ของมันมีอิหยังแหน่นะก็ถือว่าพอที่สิเข้าใจกันแล้วเนาะว่ามันให้ประโยชน์อิหยังได้ แต่ว่าบัดนี้ก็เราก็สิมาเว้าเรื่องโทษของมันแหน่ โทษนี่ก็คือว่าสำหรับคนที่สุขภาพบ่ค่อยดีเนาะ อาจสิเป็นมีโรคประจำตัว เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกรดไหลย้อน พวกนี้ เพราะว่าเราสิกินน้ำมะนาวเข้าไปนี่มันสิเป็น น้ำมะนาวสิเป็นกรด พอมันเข้าไปมันอาจสิให้เราแสบท้อง แสบกระเพาะ เนี่ย นี่คือการให้โทษ แต่ว่าถ้าเรากินพอดีพอเหมาะ หรือเลือกกินหลัง หลังจากที่เรากินข้าวแล้วแบบนี้ มันก็อาจสิบ่ บ่ บ่เกิดปัญหา มันก็อาจสิเกิดประโยชน์ แต่เราต้องเลือกเวลาที่เราสิต้องกินพร้อม เราต้องเบิ่งที่สุขภาพเราพร้อมว่า เออ เราเป็นจั่งใด เพราะว่าสุขภาพร่างกายแต่ละคนเรานั่น มันอาจสิบ่คือกัน บางคนอาจสิบ่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องกับไส้ กินหยังก็ได้ กินเผ็ดก็ได้ กินเปรี้ยว กินหวานได้เบิด แต่บางคนนี่บ่ได้เดะ กินหวานก็บ่ได้ จั่งยายนี่ เอ้า หมอบอกว่า เอ้า กินมัน แพ้แม้กระทั่งความมัน แพ้ถั่ว แพ้นมจั่งซี้ หมู่เจ้าว่า เป็นคือกันบ่พี่น้อง งึดหลาย เฒ่ามาแล้วก็โอ้ย ยากแต่นำเรื่องอยู่เรื่องกิน เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม เผ็ด หมอให้ลดทั้งเบิด ให้กินพอ พอ พอเหมาะพอดีนะ มันก็บ่คือคนยังน้อยยังหนุ่มเนาะ สมัยยังน้อยยังหนุ่มเราอยากกินเผ็ดเราก็กินได้ เราอยากกินเปรี้ยวเราก็กินได้ เราอยากกินหวานเราก็กินได้ ทุกมื้อนี้บ่ได้เดะ เราจะต้องระวัง เพราะว่ากินอิหยังลงไป เอ้า ร่างกายมันคือผิดปกติ มันสิเป็นแบบนี้นะ บางเทื่อนี่เราก็ต้องสังเกตตัวเองนำ บ่แม่นว่าอิหยังก็ไปถามแต่หมอ ทุกมื้อนี้มันก็คือว่าเนาะ โลกโซเชียล เราก็เบิ่งทางอินเทอร์เน็ตได้ว่า เออ เราปวดหัวตัวร้อนมันเกิดจากอิหยัง เกิดจากเราพักผ่อนบ่เพียงพอบ่ เราใช้ชีวิตแบบใด เรารู้ดีเบิดเดะ แต่ว่าเราหั้นปฏิบัติบ่ค่อยได้เนาะ เป็นคือกันบ่พี่น้อง อืม อ่ะ มาที่นี่ เอาหน่วยใดดี เออ หน่วยนี้งามเนาะ เห็นบ่ ผิวสวยบ่ เออ ผิวเกลี้ยง ผิวเนียนนะ นี่แหละบักนาวแบบนี้น้ำจะหลายนะ ลูกนี่น้ำหลาย เอ้า มื้อนี้เราก็เอาเรื่องบักนาวมาเว้าสู่กันฟังพอสมควรแล้วเนาะ ว่ามันประโยชน์มันเป็นจั่งใดแหน่ มันให้ประโยชน์มากส่ำใด อืม ถ้าเราใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยิ่งเป็นโควิดกันเนาะ คนยิ่งเป็นโควิด โรคโควิดเข้ามานี่เราต้องกินน้ำบักนาวกับน้ำอุ่นเด้อ กันไว้ตอนเช้า กิน กินได้ซุคนนั่นล่ะ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะก็กินน้อยน้อย ผู้ใดบ่เป็นก็กิน กินได้หลาย เปรี้ยวจักหน่อยก็ได้นะ สมุนไพรมันดีทั้งหมดล่ะ ช่วงนี้ยิ่งหอมแดง ข่า ตะไคร้นะ กระชายหมู่นี่ ตอนนี้อยู่บ้านยายนี่ก็ซื้อมาไว้เต็ม เพราะว่าต้องต้มกินเดะ เพราะว่าไทบ้านเขาก็พากันกินสมุนไพรกัน เราก็ต้องกินคือเขา ป้องกันไว้เนาะ ป้องกันซุทางล่ะ บ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดเดะ ทางเลือกทางใดมีเราก็ต้องเอา เราก็ต้องปฏิบัติไปก่อน ช่วย ช่วยกันไป ช่วยตัวเองนี่ล่ะ บ่ได้ช่วยผู้ใดดอก ช่วย ช่วยชาตินี่ล่ะเนาะ เราสิไปท่าแต่ว่า เออ หาแต่หมอ กินแต่ยาหาแต่หมอมันก็บ่แม่น อันใดที่มันเป็นสมุนไพรที่มันสามารถรักษาโรคได้ ป้องกันโรคได้นี่ เราก็เอามากิน เอามาเฮ็ดเป็นยา เปลือกบักนาวนี่ก็มีประโยชน์เดะ อืม เห็นว่ามันขมขมนี่มันก็มีประโยชน์คือกัน มันเป็นน้ำมันเดะ มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ถ้าสิหาคุณสมบัติของมันเนาะ เข้าไปทาง เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเบิ่งเด้อ เข้าไปค้นหาเบิ่งว่าประโยชน์มันอิหยังแหน่ เขาว่ามันหลายหลายอย่างเนาะ แต่ว่ายายก็รู้ส่ำนี้ยายก็เอามาฝาก ก็เอาผลหมากรากไม้ พืชผักที่อยู่ในสวน ที่เราเก็บมาจากสวนเรานี่ เห็นบ่ มันอาจสิมีลูกงามแหน่ บ่งามแหน่ ลูกผิวสวยแหน่ ผิวขรุขระแหน่ ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเราปลูกเอง ปลูกเองกินเอง แต่ว่าถ้าเราปลูกไปขายเราก็ต้องคัดสรรเดะ ลูกงามงามก็อาจสิราคาหนึ่ง ลูกบ่งามก็อีกราคาหนึ่ง แต่นี่เราเก็บมากินเองจากสวนเรานี่เนาะ เราก็บ่ต้องไปอิหยังมากมายดอก อืม ขอแต่ว่ารสชาติมัน คุณสมบัติมันให้ประโยชน์คือกันนะ ผิวมันนี่อาจสิบ่สวยงาม แต่ว่า แม้แต่บักนาวบักกูดนี่ผิวมันสิเป็นประโยชน์จ้ะ มันสิเป็นน้ำมัน มันสามารถเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หลายอย่าง ลองเข้าไปเบิ่งเด้อ บางคนนี่ สมัยแต่ก่อนนี่สระผมให้ลูกค้านี่ใช้บักกูดเดะ เพราะว่าบักกูดนี่มันสิเฮ็ดให้ผมดกดำนะ มันสิเฮ็ดให้ผมเงาดำสวย สระผมเสร็จปุ๊บนี่ พอนวดเสร็จแล้วนี่ สิตบท้ายด้วยการใส่ผิวมะกรูดนะ บ่แตกต่างกัน มันเป็นพืชประเภทเดียวกัน บักกูดบักนาวนี่ เอ้า เหลือส่ำนี้ล่ะ เอาไว้ข้างนอก บ่ต้องใส่ตู้เย็นดอก เพราะว่าเราก็สิได้ใช้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ ห้าหกลูกนี่นะ เออ อ่ะ มื้อนี้ก็สมควรแล้วล่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับมะนาว วิธีเก็บมะนาวเนาะ วิธีเก็บมะนาวไว้ในตู้เย็นให้กินได้นานเป็นเดือนเด้อ เราก็สิใส่กล่องพลาสติกนี่ล่ะ เราห่อกระดาษเสร็จแล้ว เราก็สิเอามาใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ กล่องพลาสติกที่เรามีอยู่ในบ้านนี่ล่ะนะ เราก็เก็บใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะ บ่ให้ความเย็นมันเข้าไป แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นเนาะ เอามื้อนี้ก็สมควรอำลาพาจากแล้วล่ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ คลิปหน้ายายสิเฮ็ดอิหยังก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดมื้อนี้ยายก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า